สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าเพื่อไทยเหน็บป้อมไม่เคยมีป้ายดันโผล่จังหวะวิกฤต3ป.เชื่อหวังฟลุกขึ้นนายก 14 เมษายน นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด รองเลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐขึ้นป้ายอวยพรวันสงกรานต์ในถนนเส้นหลักทั่วประเทศว่าพลเอกประวิตรขึ้นป้ายผิดที่ผิดเวลา คิดช้าไม่ทันการอยู่มาตั้งเกือบ8 ปีผ่านเทศกาลสงกรานต์มา8 ครั้ง ไม่เคยมีป้ายห่วงใยประชาชนดันมาขึ้นป้ายช่วงจังหวะ ที่ ถูกจับตามองว่ากำลังเผชิญกับวิกฤตความสัมพันธ์ของเครือข่ายอำนาจ3ป.พลเอกประวิตร อาจหวังฟุกได้ขึ้นเป็นนายก หากเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแต่ต้องดูบริบทให้ครบถ้วน รอบด้านด้วยว่าประชาชนจะยอมรับได้หรือไม่ พลเอกประวิตรปล่อยโอกาสทองตอนศึกอภิปราย ไม่ไว้วางใจครั้งที่แล้วให้หลุดมือไป ที่จะปล่อย ให้สสโหวตคว่ำ พลเอกประยุทธ์กลางสภาการมาขึ้นป้ายหรือมาทำอะไรในตอนนี้คงไม่ทันแล้ว สนิมเกิดแต่เนื้อในตน ไม่มีใครทำให้3ป.มีปัญหานอกจาก3ป.ด้วยกันเอง3ป.ไม่กินเส้นกินเกาเหลาว่าหนักแล้วแต่ถ้าถึงขั้นกินเกาเหลา คนละร้าน ถือว่าหนักมากไม่มีใครบังคับให้พลเอกประวิตรขึ้นป้ายแต่การเลือกกระทำการดังกล่าวอาจมีเจตนาเล็งเห็นผลว่าเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง พลเอกประวิตรพร้อมเป็นนายกเห็นใจเจ้าหน้าที่ที่ต้องมีภาระเข้าไปรื้อถอนป้ายที่ไม่ได้ขออนุญาต ติดของพลเอกประวิตรในขณะที่มีภารกิจมากในช่วงเทศกาลการกระทำดังกล่าวจึงเป็นการคิดที่ผิดที่ผิดเวลาคิดช้าไม่ทันการของพลเอกประวิตรและประชาชนได้ประโยชน์อะไร นายอนุสรณ์กล่าว ความคืบหน้าล่าสุดทักษิณอวยพรคนไทยวันสงกรานต์ผ่าน AR ขอให้เป็นปีที่มีความสุขสักที คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวอวยพรเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวชื่อว่าทักษิณชินวัตรระบุข้อความสวัสดีปีใหม่ 2565 ครับ จากที่ได้เล่าถึงเทรนด์ของเทคโนโลยี AR ในปี 2022 ใน Clubhouse ไปเมื่อวานวันนี้ผมจึงขอนำเทคโนโลยี AR แบบง่ายๆ มาส่งคำอวยพรให้กับพี่น้องชาวไทยในวันสงกรานต์ด้วยนะครับ หลายคนที่ถามกันมาว่าเมื่อไหร่จะได้เจอผมกับนายกปู เทคโนโลยี AR จะทำให้เราใกล้ชิดกันขึ้นเหมือนได้อยู่ด้วยกัน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ผมมีความตั้งใจที่จะส่งคำอวยพรและกำลังใจให้กับพี่น้อง ซึ่งทุกคนนั้นสามารถเปิดรับคำอวยพรได้ทุกที่ในประเทศไทย และหากใครต้องการถ่ายรูปคู่กับผม เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถเจอกันตัวเป็นๆได้ด้วยการสแกน QR Code ที่อยู่บนภาพหรือกดลิงก์นี้ได้เลยครับ และในอนาคตผมกับนายกปูจะเอาเทคโนโลยี AR ในรูปแบบอื่นมาให้คนไทยได้ทดลองใช้อีก โปรดติดตามนะครับ สำหรับคำอวยพรของคุณทักษิณผ่าน AR ซึ่งเป็นเทคโนโลยีภาพเคลื่อนไหว ระบุขอให้น้ำสงกรานต์ชำระล้าง ความสิ้นหวัง ความหมดหวัง และโรคระบาดที่ก่อกินหัวใจคนไทยให้ผ่านพ้นไปจะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ให้ปีใหม่เป็นปีที่มีความสุขสักที ความคืบหน้าล่าสุด วันชัยเชื่อฝ่ายค้าน ชิงยื่น ซักฟอกเร็ว บล็อก ประยุทธ์ ยุบสภา 12 เมษายน นายวันชัยสอนสิริ สว ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีพรรคร่วมฝ่ายค้าน มีท่าทีจะเลื่อน ยื่นญัตติขอเปิดอภิปราย ไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 จากเดิมที่ประกาศจะยื่นทันทีเมื่อสภาเปิดสมัยประชุมวันที่ 23 พฤษภาคมว่า เชื่อว่ามีนัยยะทางการเมืองและต้องการชิงไหวชิงพริบในการเปิดเกมทางการเมือง เพราะท่าทีของฝ่ายค้านไม่ต้องการให้รัฐบาลรู้ความเคลื่อนไหวว่าจะยื่นญัตติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อใด เนื่องจากกังวลว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอาจชิงยุบสภาหนีก่อนหน้านี้ได้ นายวันชัยกล่าวว่าขณะนี้มีกระแสการประเมินในกรณีฝ่ายค้านอยากให้รัฐสภาทำร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับให้แล้วเสร็จก่อนเพื่อความปลอดภัย เพราะหากร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญที่ใช้เลือกตั้งไม่เสร็จเกิดยุบสภาไม่มีสภาผู้แทนราษฎรอาจเกิดปัญหาวิกฤตการณ์ทางกฎหมายได้ ขณะเดียวกันรัฐบาลชุดปัจจุบันจะอยู่เป็นรัฐบาลรักษาการยาวนาน เพราะคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่กล้าที่จะจัดการเลือกตั้ง ผมเชื่อว่าฝ่ายค้านจะยื่นญัตติเร็วเพื่อบล็อกไม่ให้นายกชิงยุบสภา อีกทั้งร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญมีเวลาทำให้แล้วเสร็จ ส่วนที่บอกว่าจะไม่ยื่นทันที เป็นเกมลวงซึ่งกันและกัน ความคืบหน้าล่าสุด เลขาธิการพรรคเพื่อไทยแย้ม สิ้นเดือนเมษายน นัดพรรคร่วมฝ่ายค้าน หารือยื่นซักฟอกที่พรรคเพื่อไทย นายประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงการยื่นอภิปราย ไม่ไว้วางใจทันทีที่เปิดสภาเลยหรือไม่ ว่าสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายน เราจะมีการนัดประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้าน ทั้งหมดเพื่อสรุป เดิมเราเคยคุยกันมาแล้วว่า เปิดประชุมสภามาแล้ว ยื่นเลย หรือจะพิจารณากฎหมายที่ค้างอยู่ ให้แล้วเสร็จก่อน ปรากฏว่ามีอยู่สองความคิดเห็น ดังนั้นเราจึงนัดคุยกัน เมื่อถามว่ามีแผนที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเพื่อให้นายกประกาศยุบสภาไม่ได้หรือไม่ นายประเสริฐกล่าวว่าเราเน้นข้อมูลที่จะอภิปรายมากกว่า เรามั่นใจทุกครั้ง ว่าการอภิปรายจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของรัฐบาล ซึ่งครั้งที่แล้วเราก็ทำได้ดี สังเกตว่าหลังจากที่เรายื่นอภิปรายไปนั้น การเมืองมีการเปลี่ยนแปลง ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน คิดว่าเมื่อได้ข้อยุติ ช่วงปลายเดือนแล้วจะยื่นทันที ความคืบหน้าล่าสุด ปรินากล้าว พร้อมชนประชาธิปัตย์ ชี้ ขี้แพ้สอบตก ฉุนส่งคนมาจุดประทัดฉลอง ลั่น อย่าลากพลังประชารัฐมาเกี่ยว ชี้พรรคร่วมควรให้เกียรติเจ้าของพื้นที่ นางสาวปรินาไกรคุปต์ อดีตสสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook อีกครั้ง ระบุตอนหนึ่งว่า อยากให้พรรคร่วมให้เกียรติเจ้าของพื้นที่เดิม คือพรรคพลังประชารัฐ ลดความขัดแย้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตอนนี้ตนไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแล้ว เป็นอิสระในการแสดงความคิดเห็น ร้องเรียนดำเนินการสิ่งต่างๆ ในทางกฎหมายอย่างเป็นอิสระ 100% ไม่เกี่ยวกับพรรคพลังประชารัฐ เดิมกำลังนั่งร้องไห้อยู่ที่บ้านเพื่อน ไม่คิดจะสนับสนุนใคร ไม่อยากคิดอะไร แค่อยากทำใจให้ก้าวข้าม พยายามยอมรับชีวิตใหม่ แต่ปรากฏว่าไอ้ขี้แพ้สอบตกคราวที่แล้ว ส่งคนมาจุดประทัดแก้บน และเรียกนักข่าวมาทำข่าวว่าจุดประทัดฉลอง ปรินาจบอนาคต ส่งผลให้ปรินาเปลี่ยน แล้วเจอกันนะไอ้ขี้แพ้ ขอบคุณที่มาเยาะเย้ย และฝากไปถึงทุกคนในพรรคประชาธิปัตย์ที่จะให้การสนับสนุนมันด้วยว่าแล้วเจอกันแล้ว อย่าไปลากพรรคพลังประชารัฐมาเกี่ยว นางสาวปรินากล่าว ความคืบหน้าล่าสุด ปรินาลุ้นอีก คดีรุกป่า 20 เมษายน อัยการสั่งฟ้องไม่ฟ้อง คดีอาญา ภายหลังศาลฎีกา พิพากษานางสาวปรินาไกรคุปต์ สส.จังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ กรณีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนในจังหวัดราชบุรี ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ต้องพ้นจากความเป็นสสและตัดสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งตลอดชีวิต ล่าสุด 8 เมษายน นายประยุทธเพชรคุณ รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด เปิดเผยถึงความคืบหน้า คดีพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม นำสำนวนเสนออัยการ เห็นควรสั่งฟ้องนางสาวปรินา ข้อหาบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ และพื้นที่ป่า ว่าก่อนหน้านี้นางสาวปรินายื่นร้องขอความเป็นธรรม เข้ามาหลายประเด็น และยื่นร้องขอความเป็นธรรม ซึ่งเป็นประเด็นใหม่ ทางอธิบดีอัยการภาค 7 จึงมีคำสั่งตามร้องขอความเป็นธรรม เมื่อ 7 เมษายนที่ผ่านมา ให้พนักงานสอบสวน สอบสวนเพิ่มเติม และนัดฟังคำสั่งคดีในวันที่ 20 เมษายนนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นางสาวปรินาว่า เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม ต้องอยู่กันด้วยกฎหมาย ต้องระมัดระวังคิดว่าหลายอย่างเกิดขึ้นบรรทัดฐานใหม่แล้ว ดังนั้นควรต้องระมัดระวังเป็นอย่างที่สุด ทุกคนต้องเคารพกฎหมาย หากทำผิดอะไรต่างๆ ก็รู้ตัวเองดีอยู่แล้ว ใช่หรือไม่ ก็แก้ปัญหาให้ถูกต้อง ไม่ได้เอาเป็นเอาตาย ไม่ได้เลือกปฏิบัติ เป็นเรื่องกลไก กระบวนการยุติธรรม